คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาแล้วผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องใน พี V ทู ด้วย ตอนนี้เกม Hawaiian Tiki นะครับผมนะ วันนี้พกทุนมาที่ ห้าร้อยถ้วนครับ จะกดที่ไม้ละ สามสิบ เลยนะ เปิดเทอร์โบแล้วไปเลยครับ เปิดมาดอกแรกที่ สิบสอง ครับผมนะ โอ้โห เสียดายไม่ไหลและไปต่อครับ ไปอีกครับ เออ เปิดมาที่ เก้าสิบ ยังไง เออ ไหลต่อไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ และยังไง มาต่ออีก ห้าร้อยสี่สิบ และอีกทีนึง เออ มาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง และมาอีกครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ทวนนะ และยังไง โอ้โห หมดแล้วครับ กดไม่กี่ที super mega มาแล้วนะ สามพันสี่ร้อยหกสิบสอง ครับ และขยับเพิ่มเลยแล้วกันไปที่ไม้ร้อยแล้วลงมาครับ เปิดมาดอกนี้ที่ สิบ ไหลต่อไปที่ ห้า และมาต่ออีก สิบ ยังไง โอ้โห หมดได้มา ยี่สิบห้า แล้วไปต่อ ไปอีกที เปิดมาดอกนี้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ และยังไง โอ้โห สวยงามครับ ไหลต่อไปที่ หกร้อย ทวน และยังไง มาต่ออีก หกร้อย ทวน และอีกทีหนึ่ง อีกที เออ มาอีก หกร้อยสี่สิบ ครับ และวายเต็มๆอย่างนี้ โอ้โห ไม่ไหลซะงั้นนะ ได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วไปต่อครับ ไปอีกครับ ลงมาครับ ยังไงครับ เออ และ scatter มาแล้ว สามตัวฟรี สิบสอง ครั้งที่ไม้หนึ่งร้อย เริ่มกันเลย โอ้โห แล้วเปิดมาดอกแรกที่ ห้า ครับนะ ไหลไหม เออ ไหลต่อไปอีก สองร้อยทวนแล้วยังไง หมดหมดได้มา สองร้อยห้า ครับ และ สิบเอ็ด ครั้ง เปิดมาดอกนี้ที่ ยี่สิบ ยังไงต่อ เออ ไหลต่อไป ยี่สิบห้า และหมด ได้มาอีก สี่สิบห้า พร้อมกับหมุนฟรีเพิ่ม สี่ ครั้ง เพราะได้ scatter สองตัวนะครับนะ และเปิดมาดอกนี้ที่ เจ็ดสิบห้า ยังไง เออ ไหลต่อไปที่ หนึ่งพันหกร้อย ทวนครับ และยังไง เออ ไปอีก แปดร้อย ทวน และมาอีกไหม โอ้โห หมด และดอกนี้ได้มาอีก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รางวัลก็โต และ สิบสาม ครั้ง ลงมาจ้า โอ้โห สวยงามครับ และเปิดมาที่ หนึ่งพัน ทวนยังไงต่อ มาทุกดอกนะ และมาอีก หกร้อย ครับ ยังไง มาอีกทีหนึ่ง หนึ่งพันห้าสิบ และ โอ้โห หมดอีกแล้ว และดอกนี้ได้มา สองพันหกร้อยห้าสิบ เราก็โตอีกทีหนึ่ง และ สิบสอง ครั้ง มาไหม เออ เปิดมาที่ แปดร้อย ทวน มาทุกดอกจริงๆนะวันนี้ และเปิดมาอีก หนึ่งพันห้าร้อย ครับ และยังไง มาต่ออีกผมนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ และอีกทีไหม โอ้โห หมดอีกแล้ว และดอกนี้ได้อีก สามพันห้าสิบ รางมันก็โตอีกทีนึง โอ้โห สวยงามจัด รางมันก็โตสามที สองสามทีติดๆกันเลยนะ และ สิบ ครั้งลงมา โอ้โห ไม่มาเสียดายวายเต็มๆอ่ะ และ เก้า ครั้งไม่มาอีก แปด ครั้งมาไหม โอ้โหไม่มาอีกครับและเจ็ดครั้งเปิดมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โหไม่ยอมไหลนะและหกครั้งครับ เออเปิดมาที่ สามพันห้าร้อย เออดอกนี้สวยมาอีกครับผมนะ สองพันหนึ่งร้อย ทวนแล้วยังไง โอ้โหหมดอีกแล้ว และดอกนี้มาแล้วรางวัล super mega ห้าพันหกร้อย ทวนครับนะและห้าครั้ง มาอีกไหม สวยมาอีกเก้าร้อยแล้วยังไง โอ้โหมาต่ออีกแปดร้อยแล้วยังไง เออมาต่ออีกห้าร้อยและ มาอีกครับโอ้โห หนึ่งพันสองร้อยแล้วยังไงมาอีกห้าร้อยทวนโอ้โหไหลยาวจะจัด และหมด โอ้ยทักปุ๊บหมดปั๊บ ได้มา สามพันเก้าร้อย ทวนรางวัลเมกาอีกหนึ่งดอกนะครับนะและสี่ครั้ง เออเปิดมาที่สี่ร้อยทวนยังไงเออไหลต่ออีกเจ็ดร้อยห้าสิบครับและ มาอีกเดียวโอ้โห หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า สวยงามจะจัดนะเข้าทุกดอกจริงๆครับนะวันนี้นะโอ้โห มาอีก สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า รางวัลก้อนโตนะครับและสามครั้งสุดท้าย เอ้ยไม่มาสองครั้งสุดท้าย เอ้ยยังไม่มาและครั้งสุดท้าย โอ้โหสามครั้งสุดท้ายไม่มาเลยทีเดียวนะชมเยอะไปหรือเปล่า โอ้โหสวยงามจัดได้มา สองหมื่นแปดร้อย ถ้วนนะครับนะสำหรับ scatter รอบนี้รับรางวัลกันเลยและขยับเพิ่มดีไหมหรือพอดีว่า อ่ะลองดูหน่อยแล้วกันขยับเพิ่มเป็นสองร้อยครับและลงมา ลงมา ลงมา ลงมาอีกที เปิดมาที่หนึ่งร้อยถ้วนไหลต่อไปที่แปดร้อยถ้วนครับและยังไง เออมาต่ออีกสี่สิบโอ้โหเบาจัดและมาอีกนะห้าร้อยถ้วนและอีกทีนึง โอ้โหยังมาต่ออีก หนึ่งพันหกร้อย แล้ววายสวยๆโอ้ยหมด ได้มาอีก สามพันสี่สิบ นะครับนะโอ้โห โอเคพอใจแล้วครับวันนี้จากทุนเติมแรกมาห้าร้อยนะได้มา สองหมื่นแปดพัน ครับสวยงามนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุกนิ้งนุกนิ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะและอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักและช่องสำรองหมายเลขสามกันด้วยทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครอยากเล่นตามก็ไปที่คอมเมนต์ได้เลยเหมือนกันครับทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นายพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม